สบายดีจ้าพี่น้องมาค่ะมากินข้าวนำกันเด้อพี่น้องค่ะ ได้ซุปเห็ดบดได้ซุปเห็ดบดพี่น้อง
สวัสดีครับ
ซุปเห็ดใส่น้ำยานาง
เอาอันนี้ไปใส่กระดูกกุ้งเจ้าก็ได้เอา
กระดูกกุ้ง
อืมโอ้อันกากมันน่ะ
ลวกกุ้ง ส้มผักบัวมาเด้อ กินข้าวแลงนำกันจ้าอากาศก็ฮ้อนฮ้อนเนาะ
ม่วนเลยนี่ก็ต้มไม่เดี๋ยวเพราะว่าถ้าอากาศได้กุ้งฮ้อน อืมกินทั้งกากเลย
ให้พ่อใหญ่เพชรต้ม
อืม
ให้กิน คุณพ่อตอนสมัยเลี้ยงกุ้งเนาะตะกี้
อืม
<laughs> จับกุ้งยามใดเราไปเก็บเอาเนาะกุ้งมันตายมาตากแดดไว้พี่น้องเอ้ย
อืม ไม่ได้ซื้อกินเนาะ
เหลือจะเก็บเขาแล้วก็ลงลุยแล้วบัดนี้
อืม
เก็บได้แล้วก็เอาไปขายให้แม่ค้า โลละสามสี่สิบบาทเนาะหัวกุ้งเอายังก็กุ้งเด็ดหัวหะนะ
อืม
เขาเจ้าก็ซื้อเขาไปอัน เฮ็ดกุ้งแห้ง
กุ้งแห้งแล้วว่ะ
คือพ่อบรรยากาศ
อืม
อยู่แบบสบายสบายจังงบจังเงียน บ่ได้วุ่นวายกับไผ
เสียงอะไรเนาะ
เสียงหมองม่วง อยู่ตะกี้ก็ทุกข์แล้วพี่น้อง แต่พันมีความสุขอีกแบบหนึ่ง
อืม
บ่ต้องดิ้นรนหยังมากมาย ซื้อเขากิโลมาเทละห้าโลสิบโล สองสองผัวเมีย
งมหอยนะมันกิน
อยากกินปลากับจึกเอาอะ
อืม
ไม่หนอ
ปลากินจนเบื่อหมดแล้ว
อยากกินหอยก็ลงงมเอาอยากกินกระปูลงไปดักเอาตะกี้ ซื้อจะ เป็นงัวลำปลา กับข้าว ชีวิตแบบบ่มีอนาคตนะมันสบายเลยพี่น้องเอ้ยบ่ต้องคิดหยังหลาย
อืม
<laughs> เอาชีวิตแบบคิดเห็นอนาคตนะนะ ย่านแต่คนว่าให้นะ มันอยากลำบากอยู่นะ อืม
เดี๋ยวกุ้งคนบ่อกับมวนแห้ง
อืม
ย่ำไม่ได้ จับกุ้งแล้ว น้ำมันขอนที่ดูดว่าเหมือนเนาะ มันก็จะมีปลาน้อยขอนไปเนาะ เห็นว่าพอเป็นทายกินกับแซลมอนนำตอนน้ำปลาขอนมาเนี่ยโอ้ย หลายหลาย พี่แซลมอนเราลุยอีหลีเลยพี่น้องเลยเป็นคนหนึ่งที่ลุยครับ ลุยปลาลุยดงครับ โอ้ขาเกลื่อนครับ หาไหว น้ำหลายๆ
มันมันมีให้ลุยคู่มือนี่ก็ลุยคือกันนั่นแหละ
อืม
กาลเวลามันเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆ
อืม
ต้องอยู่ตอนสมัยแม่บอกเป็ดที่เรายังอยู่ค่ะโอ้ยม่วน ตอนแม่ใหญ่ทองเราอยู่ งามแมลงมาพากันชวนกันไปตลาดขี่รถพ่วง
ขี่สามล้อ สามล้อพ่วงนะมอไซค์แก๊สพ่วงข้าง แต่ว่าเอินสามล้อซื่อๆอันนี้เรียนมอไซค์พ่วงข้าง
ไปแม่ไปไปตลาดไปไป มึงขับดีๆเด้ออีมนเด้อ มึงจะพากูแหกโค้งเด้อ ไปยามใด <laughs> ก็ได้แต่มะเขือ
<laughs>
ได้แต่มักแตงกับผักปัง
อืม
ไปแหลม
ไป คอยเป็นคนขับ
ไป ถามเอาเถาจะไปตลาดจะได้ยังมากินได้มะเขือ
<laughs> บ่จากแนวซื้อ
ได้มา ได้มักแตงเอ้าเจ้าคือบ่เจอเรากินเอาสิซื้อยังเรากินปูปลาก็มีเราอ่ะ
อืมแล้วกันมันได้ก็ได้พักปัง ถ้าไม่เห็นเนาะ
เออผักปัง
อืม ผักมันมึนน่ะเราหมักนี่แม่น
ปูปลาก็มีไข่ก็เต็มตู้แล้วอ่ะจะกินยังอีก
อืม
เว้ย เจ้าจะไปของเขาเห็นหนังเหรอ อ้าวข่อยก็อยากไปเนาะเราอ่ะ
อย่าไปย่างเล่น
เออ อ้วนๆซะพี่น้อง
เอาน้องก็อิ่มกวนสามคนแล้วครับ
ข่อยอยากหัวแล้วตะกี้มันม้วนเลยได้อยู่บ่อกุ้งตะกี้นะ
ม่วนอ่ะ
สัปดาห์ละหาร้อย เหตุงาน อยู่ได้ว่าสันสัปดาห์หาร้อยนะ
บ้านก็เก่า
ซื้อตะเข่าเลยค่ะแนวกินก็หาเอา
มีความสุขอ่ะ
อืม
บ่ค่อยได้ซื้อหยัง อยากกินหยังก็หาเอา
เวลาจับกุ้งอะไรเงินเป็นก้อน
อืม
เธอสองสามหมื่นเหมือน
มาซื้อทองเดียวเดียวสลึงนึงมันก็ได้
อืม
ซื้อทองมันจะไหน มีเงินหมื่นแน่แลนหาซื้อทองแบบมีจะขาย
ญาติซื้ออะไรแต่ละสลึงแต่ละเครื่องสลึง
อืมซื้อเราขายซื้อเราขาย อืม มันมาเปลี่ยนอ่ะ มันมักทอง
กี่ทองบาทละหมื่นกว่าเนาะ
อืม
ยังบ่มีปัญญาอยู่ว่าล่ะ
อืม เดี๋ยว
มันเลยวุ่นวายกับไผ อยู่กับแม่กับข่อย กับบ่าวเผ็ดแค่นั้น
ลูกไปกับยวนหลังกว่ายวนอ่ะ พี่สาวมันเราก็บ่ได้อ้วนจังซี่ แล้วก็ไปใส่มาใส่คล่องแคล่ว แล้วก็บ่อ้วนแบบนี้นะ เขาเบียกะ นักแกหาสิบกลัว มันขึ้นหกสิบก็ตกใจอย่าของตะกี้ มันชั่วโมงนี้เก้าสิบ
อืม
อืม ตะกี้หกสิบก็ก็ตกใจอะไรเฮาตะกี้เนาะ ไม่เฮ็ดคลิปกินบัดนี้โอ้ยอ้วนไว้ ทั้งหมดเราแจกมาใหม่ออกมาตะไหนเนาะ มาตะไหนเลย
แกงหน่อไม้เข้ากันแล้วกับยายทอง
อืม
จำปลาแดกกับเข้ากันกับยายทอง
แม่นี่แม่เรามัก
มีหยังคล้ายๆคือข่อยได้แม่ยาข่อย
อืม
มักกินนี่ยังอาหารคือข่อยมักกินแบบตำแจ่วตำป่น
เดี๋ยว แต่มันแก้วลวกผัก
แต่เราหากินดิบ
อืมกินลาบงัวกะบ่ได้กินซีนดอกพี่น้องจ้ำแตะน้ำมันนะ จ้ำแปะๆทั้งข้างจานนะแม่มน แต่สมนี่กินอยู่ สมนี่มวยใส่มวยใส่มักสมงัวนะ
ดำๆเนาะตะกี้ดำๆเขียวๆซะข่อย
เออ คือน้อยนมใหญ่ๆเพิ่นน่ะ แข็งตะออกตะออกตะออกเออนางมนน่ะ นมเพิ่นใหญ่เท่าไหร่นมเพิ่นน่ะคนบาปมีลูกยังไงเด้ ถ้าเป็นสาวก็จังซี่ล่ะคือพี่น้องว่าแต่ว่าคนยังมานมใหญ่เลย
คนมีบุญ
เออเพิ่นตั้งนมใหญ่บ่ได้เฮ็ดแล้วได้ใหญ่มาแต่มือเพิ่น
เขาเรียกว่าคนนมใหญ่เขาเรียกคนมีบุญ
แม่ให้มา อืม ยายจอยนมใหญ่ๆดอกเพิ่นตะกี้น่ะมีหุ่นห้อยก็นี่อยู่
นมใหญ่นมยานนะว่าสุขุอิสระ คนนมใหญ่มันก็ยานธรรมดาเลยเนาะ
ว่าถ้าเขาถ้า ถ้าเขาเป็นสาวมันก็บ่ได้ย่านปานนี้ดอกนะประมาณนั้น
มันได้ลูกได้เต้ามันก็ไปเบิดแล้วเนาะคน
อืม อีก็ธรรมดาผู้สาวนะอายุสิบแปดบ่แม่นบ่มาอยู่ใหม่เนาะ
อืม
แต่ยังมีความเป็นผู้สาวอยู่
มีความเป็นผู้สาวผู้สาวนี่แหละ
เออผู้สาวบ่ความหมาย
บ่ได้เคยมีผัวหรือบอกให้
เออ เป็นผู้สาวหั่นน่ะตะกี้มา แล้วอันอันลูกกกเจ้าอยู่ลาวกับผัวเก่าเจ้าว่าจังได๋ใน เอฟ ซี ถาม เออ
อยู่หันละ
<laughs> ซุมื้อมาเล่นน้ำเจ้าวะ
มันก็พิมพ์มาอยู่ทีหนึ่ง
เออ
น้องน็อตด้วย
เออ มี เอฟ ซี ถามว่าเป็นลูกกับผัวเก่าเล่าเป็นบ่บอกกันมาโลดบ่เวียดไปนั่น
ก็ไปตัวที่มันสูง
อืม เอฟ ซี เล่าพี่น้อง พี่น้องเอ้ยฮ้อนสาวมนต์กันที่ศูนย์อะไรมาฮ้อน
อืม
อืม
ลาพี่น้องเด้อพี่น้องเด้อไปพ้อกันใหม่คลิปหน้า
อืมเจอกันใหม่คลิปหน้าเลยพี่น้องเด้อขอบคุณ ทุกคอมเมนต์ทุกความห่วงใย แล้วยังทุกยังก็ไม่อยากจะว่าทุกห่วงใยทุกคอมเมนต์ทุกไลค์ทุกแชร์โอเคครับ